ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
พุทธอุบาสกตอนที่ 46 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
นับเป็นการบำเพ็ญบุญกุศลที่หาโอกาสได้ยากยิ่งเป็นที่สุดโดยเฉพาะการได้โอกาสถวายคู่ผ้าสิงคีวันแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในการอันเป็นวันปัจฉิมชนมายุคือเป็นวันสุดท้ายที่พระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ตั้งแต่ปีที่ทรงบังเกิดมา คือในคืนของวันที่พระผู้มีพระภาคเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพานโดยถือว่าเป็นโอกาสดีที่หาได้ยากยิ่งเป็นที่สุด เพราะโอกาสดีที่ได้กระทำบุญเช่นนี้ไม่ว่าบุคคลนั้นจะเกิดอยู่ในชาติชนชั้นวรรณะใดหรือตระกูลที่มีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองเท่าใด ถ้าไม่ได้พบเข้ากับโอกาส อันยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันกับปุกุสมานบุตรผู้นี้ทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองเหล่านั้นก็ได้หามีความสำคัญอันใดไม่ เนื่องด้วยไม่ได้กระทำบุญกุศลในการที่หาได้ยากแสนยากอย่างนี้ด้วยเหตุนี้เรื่องเหตุการณ์ที่ได้ประจวบกับการอันเป็นมิ่งมหาสมัยครานี้ ต้องยกให้แก่ปุกุสมานและบุตรอุบาสก อย่างไรก็ตาม การที่คนทั่วไปจะกระทำบุญกุศลให้ได้ผลบุญที่ดีนั้นจะต้องพร้อมไปด้วยองค์ทั้งสามอย่างคือผู้ที่จะทำบุญนั้นต้องมีปฏิคาหกคือผู้รับทาน ต้องมีเทธรรมคือของทำบุญ ต้องมีศรัทธาหรือความ เชื่ออันหนึ่งประวัติโดยย่อของอุบาสกที่น่าชื่นชมยกย่องลำดับถัดมาคือโปตลิยะคฤหบดี ซึ่งในช่วงแรกเป็นผู้ที่มีความไม่พึงพอใจในพระผู้มีพระภาคเจ้า ต่อมาเมื่อได้มีโอกาสได้ฟังพระธรรมจากพระพุทธดำรัส ภายหลังจึงประกาศตนเป็นอุบาสกในพระพุทธศาสนา ในสมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่อาปนานิคมของชาวอังคุตตราปะในแว่นแคว้นอังคุตตราปะ ในครานั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จจาริกบิณฑบาตเข้าไปในอาปนานิคมเมื่อพระองค์เสด็จกลับจากการบิณฑบาตหลังจากเสวยพระกรยาหารเสร็จ แล้วพระองค์เสด็จไปประทับเพื่อทรงพักผ่อนกลางวันที่โคนต้นไม้ในไพรสนแห่งหนึ่งฝ่ายของโปตลิยะคฤหบดีนุ่งห่มเรียบร้อยก้านด้วยร่มเดินทางเที่ยวไปมาเพื่อพักผ่อนแล้วก็เดินมาถึงไพรสนที่ในขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับพักผ่อนอยู่นั้นเมื่อโปตลิยะคฤหบดีได้เข้ามาถึงในไพรสน เมื่อได้พบเข้าไกลพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงแสดงความชื่นชมยินดีและกล่าววาจาประสัยกับพระองค์ตามสมควรแล้วก็ไปยืนอันที่สมควรข้างหนึ่ง จากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนคฤหบดีที่นั่งมีอยู่ถ้าท่านประสงค์ก็ เชิญนั่งลงเถิดโปตลิยะคฤหบดีเมื่อได้ฟังพระพุทธดำรัสนี้แล้ว ก็เกิดความโกรธต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยนึกน้อยใจว่าสมณโคตดมตรัสเรียกเราด้วยคำว่าคฤหบดีเขาจึงยืนนิ่งเฉยอยู่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสบอกแก่โปตลิยะคฤหบดีเช่นเดิมอยู่เช่นนั้นถึง3 ครั้งแต่ฝ่ายของโปตลิยะคฤหบดีก็ยังยืนนิ่งเนื่องด้วยที่เขานั้นไม่พอใจในพระวาจาของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ตรัสเรียกตนว่าคฤหบดีแต่ก็กล่าวขึ้นมาว่าท่านสมณะพระโคดม พระดำรัสที่พระองค์ตรัสเรียกข้าพเจ้าด้วยคำว่าคฤหบดีนั้น นับเป็นการไม่สมควรเลยพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนคฤหบดีอาการของท่านเพศของท่านเครื่องหมายของท่านก็เหมือนกันคฤหบดีเช่นนั้นโปตลิยคฤหบดีจึงทูลตอบกลับว่า เป็นเช่นนั้นท่านสมณะโคดมแต่ข้าพเจ้าได้ทอดทิ้งการงานทั้งปวงแล้ว ทั้งได้ตัดคำร้องเรียกทั้งหมดสิ้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามว่าดูก่อนคฤหบดีที่ท่านว่าได้ทอดทิ้งการงานทั้งปวงได้ตัดคำร้องเรียกทั้งหมดแล้วนั้น มีความหมายว่าเช่นไรโปตลิยะคฤหบดีทูลตอบว่าท่านสมณโคดม ขอประทานโอกาส คือทรัพย์สินเงินทองบุตรภรรยามรดกไร่นาทั้งสิ้น ที่เคยเป็นของข้าพเจ้าตอนนี้นั้นข้าพเจ้าได้มอบให้เป็นมรดกแก่บุตรของข้าพเจ้าบัดนี้ข้าพเจ้าไม่ดูแลไม่ว่ากล่าวสั่งสอนประการใดข้าพเจ้าเพียงแค่ทานอาหารและใช้เครื่องนุ่งห่มเพียงเท่านั้นนี่จึงเป็นเหตุให้ข้าพเจ้าได้กล่าวออกมาว่าได้ทอดทิ้งการงานทั้งปวงแล้วและได้ตัดขาดจากคำเรียกใดๆแล้วนั่นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนคฤหบดี การตัดโวหารคือถ้อยคำร้องเรียกของท่านกับการตัดคำร้องเรียกของพระอริยะต่างกันโปตลิยะ คฤหบดีข้าแต่พระองค์ผู้ทรงพระเจริญการตัดโวหารคือถ้อยคำร้องเรียกของพระอริยะนั้นอย่างไรขอพระองค์ได้โปรดแสดงให้ข้าพระองค์ได้ฟังด้วยเถิดพระเจ้าข้า